สวัสดีครับสแตม Power Rangers Talk Talk นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะ กับเนื้อหาของ LordDrakkon ที่ดูกันไปในคลิปที่แล้วนะครับผม สนุกไหมฮะ มีอะไรแนะนำติชมได้เลยนะครับ วันนี้นะฮะ ต่อยอดจากคลิปที่แล้วนะฮะ อาทิตย์ที่แล้ว เอ้ย คลิปที่แล้วเนี่ย พูดถึง LordDrakkon เนาะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิว Lightning Collection ของ LordDrakkon นะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับ มาแกะกันเลยนะครับผม ประวัติของ LordDrakkon ก็กลับไปดูในคลิปที่แล้วได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะเล่าประวัติย่อๆให้ฟังอีกสักนิดนึงเผื่อคนที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ เขาเป็น Tommy Oliver จากอีกหนึ่งจักรวาลนะฮะ ที่หลังจากโดนเจสันทำลาย Source of Darkness ไปแล้วเนี่ย ก็ยังเลือกจะเข้าไปอยู่ฝั่งของลิต้าเหมือนเดิมนะฮะ ด้วยความเต็มใจนะครับผม รายละเอียดจะมีดังนี้นะฮะ นี่หน้าตาดีนะฮะ เป็นไวรัสที่เท่ไม่น้อยเลยนะครับผม รูปร่างพื้นฐานของเขาเนี่ยจะจะอิงอยู่กับสีขาว ก็คือพลังของ White Ranger นะฮะ แต่ก็ยังมีสีเขียว แล้วก็สีทองที่เป็นสัญลักษณ์ของ Green Ranger อยู่นะครับผม ตรงอกก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของไอ้ Green Ranger นะฮะ ตัวนี้ได้มาเป็นปีแล้วนะฮะ ก็จะมีร่องรอยบ้างเพราะว่าเอามาถ่ายคลิปบ่อยนะครับผม มาดูกันนะฮะ อย่างแรกก็คือศีรษะหน้าตาของศีรษะเนี่ยเท่นะฮะ ดูเท่มาก สีแดงทองแล้วก็ขาวมันตัดกันดีนะฮะเนี่ย สวยหมุนได้ปกตินะครับ เกาะจะมีความคล้ายกับไอ้ของ Green Ranger นะฮะแล้วเราจะเพิ่มตรงนี้ขึ้นมา อันนี้ยกแขนได้ถึงนี่เลยนะฮะ ก็จะติดตรงนี้นะครับ แขนยกไม่ได้สุดนะฮะ มันมันอ่อนก็จริงนะฮะ แต่มันยกได้ไม่สุด แล้วก็ยังเป็นที่บอกแขนเหมือนเดิม เห็นไหม อันเนี้ยมันไม่ได้พอดีเป๊ะแล้ว เห็นไหมเนี่ย อ่า แม้ถึงแม้ว่ามันจะมีความเนียนกว่าบางตัวนะฮะ ตัวรุ่นใหม่ๆนะ แต่มันก็ยังมีเนี่ยขยับขยับปุ๊บก็ยังเห็นอยู่นะว่ามันมันกลืนมันใหญ่กว่าแขนข้างข้างนอกไอ้ข้างในนะฮะไอ้ข้างนอกเนี่ยใหญ่กว่า แต่ก็ยังพอทนได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ แขนก็เหมือนเดิมนะฮะงอได้สองจังหวะเหมือนเดิม นี่นะครับ ข้อมือก็ขยับขึ้นลงได้นะครับ แต่ว่าจะติดนะฮะตัวนี้ติดนะต้องขยับแค่มุมนี้มุมเดียวนะฮะอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดพลิกมุมไม่ได้มันจะติดนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะเอวเหมือนเดิมเลยหมุนได้ เนี่ยฮะตัวหมุนได้ปกติ เงยหน้าได้เยอะนะครับตัวนี้ ก้มหน้าก็ได้เยอะเหมือนกันนะฮะ แดดมาพอดี ขานะครับกางได้เยอะนะฮะนี่ เตะได้นะครับ หมุนได้ปกติ อ่าเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยห่วงของ Power Ranger เท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามาตรฐานพวกเนี้ยดีอยู่แล้วนะครับข้อเท้า ขึ้นลงได้ปกตินะฮะ หมุนได้นะครับ มาหัวเข่านะฮะอ่าถ้าเป็นตัวผู้ชายไม่เคยมีปัญหาเรื่องหัวเข่า ขยับได้ปกตินะฮะเนียนกริบเหมือนเดิม อันนี้ก็หมุนอ่า บูทได้เหมือนเดิมนะครับ อาวุธมีเป็นที่ส่องไอเป็นที่ใส่ของ Dragon Dagger นะฮะ ถ้าดูรายละเอียดโอ้โหแสงมันสวยเนาะ อย่างนี้นะฮะโอ้เท่มาก ถ้าดูรายละเอียดเนี่ยตัวเนี้ย เห็นเนาะเออมันจะมีเข็มขัดเป็นสัญลักษณ์ เป็น Morpher เป็นไอ สีทองนะฮะเหมือนตัว ของ Green Ranger เลย เท่มากเลยนะครับสัญลักษณ์อันนี้ มาดูของแถมกันบ้างอย่างแรกนะฮะตามธรรมเนียมก็จะเป็น หัวนั่นเองนะครับผม เออผมเพิ่งเคยเพิ่งเคยแกะหัวเข้ามาใช้เหมือนกันฮะตั้งแต่เล่นมาปีหนึ่งเนี่ยไม่เคยแกะหัวเขาเลย นี่เอออันนี้สวยเว้ย นี่นะฮะหลอดโอ้โหแสงเห็นหน้ากันไหม หัวนะครับผมยาวนะฮะ แล้วก็ มีห้อยมาข้างหน้าด้วยนะครับ ถ้าดูมันเห็นไหมเนี่ยดูแสงสิ อ่าถ้าสังเกตดีนะฮะตรงนี้จะมีเหมือนรอย อะไรอ่ะเขาเรียกว่า เหมือนไม่ใช่แผลเป็นอ่ะ เหมือนพลังมันโอเวอร์เหมือนเวลาตัวละครคนไหนแบบ มีพลังให้มันโอเวอร์เกินที่ร่างกายจะรับได้เนี่ยมันจะมีตรงนี้นะฮะ เนี่ยตรงตรงนี้นะครับ เออผมบอกว่าหัวนี้ผมเพิ่งเคยสังเกตจริงๆจังๆก็วันนี้นะฮะสวยนะครับผมเป็นตัวละครที่ เป็นหนึ่งในหัวที่แบบ เออผมรู้สึกรับได้ มันเข้ากับ character มันไม่ได้ดูแก่จนน่าเกลียดมันไม่ได้เป็นไอ การทำหน้าจาก จากการพยายามทำเอาเวอร์ชันคนแสดงมาทำมั้งมันก็เลยดูสวยนะฮะ หัวเนี่ยหมุนได้ปกตินะครับ เงยหน้าไม่ได้ได้นิดเดียวนะฮะติดผมข้างหลังนะครับสวยสวยอันนี้สวย มาดูของที่แถมอีก นะฮะ แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าต้องเป็นชิ้นนี้ อื้อหือถอดยาก นี่นะฮะ Dragon Dagger นั่นเองครับผม คิดว่าอันนี้น่าจะไม่มีอะไรต่างจากตัวของ Green Ranger นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ชัดเจนนะฮะ สวย อันนี้ก็ไม่ค่อยได้แกะเหมือนกัน พอดีผมจะไม่ค่อยได้เล่นอาวุธของเขา ภาพลักษณ์ของเขาก็จะดูเป็น เป็นคนที่เก่งอ่ะ ไม่ต้องใช้อาวุธพวกนี้เลย ใส่เข้าไปใน ใส่เข้าไปในปลอกได้ปกติเลยนะครับ ของต่อมานะฮะ อื้อหือถอดยาก จะเป็นมือนะครับ มือกำหมัด โอ้โห แสงจ้าเหลือเกิน มือกำหมัดนะฮะ มีมาแค่คู่เดียวนะครับผม มือแถม แล้วก็จะเป็นมือนี่เนาะ เป็นมือจับนะฮะ อีก อีกคู่หนึ่งนะครับ มีแค่นี้ครับมือ แล้วก็มาถึงของที่ผมรักมากๆเกี่ยวกับ Power Ranger นะฮะ เดี๋ยวดูนี่ ก็ มือที่เมื่อกี้เขาแถมมามันถือดาบ ถือกริดได้นะครับ อีกแล้วฮะ มันแถมโมเดลสับปะรดไปอีกแล้ว อีกแล้วอ่ะ ไม่สวยเลย ไม่ชอบ ไม่ชอบมากๆอะฮะ เอฟเฟกต์แบบเนี้ย เห็นไหม ไม่สวยอ่ะ ไม่รู้แถมมาทำไมนะฮะ ตัวหลังๆที่ซื้อมา ก็ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์แบบนี้แล้วนะ เหมือนเขาจะคิดออกแล้วมั้งว่ามันไม่ควรทำอ่ะ มันตลกอ่ะ ไม่ใช่นี่หว่า ตัว ตัวที่ไปดูล่าสุดมาคือ White Ranger มันก็ยังแถมเอฟเฟกต์อันเนี้ย แต่มันเปลี่ยนสีนะฮะ ซึ่งผม ไม่เข้าใจความคิดของคนทำเอฟเฟกต์จริงๆ มันสวยตรงไหนวะเนี่ย เอฟเฟกต์แบบเนี้ย แต่ก็ช่างมันเถอะนะฮะ เขาแถมมาก็ ก็เท่านั้นแหละ ก็นี่นะครับ หมดแล้วนะฮะ การรีวิว LordDrakkon คลิปมันก็เลยจะสั้นหน่อยนะฮะ เพราะว่าปกติเราจะเล่าประวัติตัวละครด้วย แต่ว่าเราเล่าประวัติเต็มๆไปเลยคลิปที่แล้วไปแล้ว คลิปนี้ก็เลยจะไม่ได้เล่าซ้ำเยอะนะครับ ผมก็เลยจะเปลี่ยนมาเล่าไอ้ ความประทับใจเกี่ยวกับ LordDrakkon สำหรับผมนะฮะ ถ้าเพื่อนๆที่ตามเพจ Power Ranger Talk Talk เนี่ย จะรู้อยู่นะครับผมว่าผมอะเริ่มเก็บ Power Ranger เพราะความที่อยากได้อ่า Tyranno Sentry นะฮะ แต่ว่ามันมันไม่มี ระหว่างที่ผมหาเนี่ยผมก็เลยหาซื้อตัวอื่นไปก่อน แล้วตัวที่เข้าตาผมเนี่ยก็คือ คือ LordDrakkon นะฮะ มันเท่ มันมีความ bad มากเลยอะแรกๆที่อ่านนะ character แบบตัวร้ายใหม่ด้วย ก็เลยเลือกเขา มาเป็นตัวที่สองที่ผมจะเก็บนะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ยังประทับใจในตัวเขาอยู่นะฮะถึงว่า จะไม่ได้แปลง เป็นเป็นร่างนี้แล้วก็ตามนะฮะ แต่ก็ยังมีบทบาทอื่นๆอยู่ในจักรวาล Power Ranger อยู่ดีนะครับ ก็จบแล้วนะฮะกับการรีวิว LordDrakkon นะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยผมไปดูมาใน Shopee มาแล้วนะฮะวันนี้ มันยังมีขายอยู่นะครับผมหรือถ้าเกิดไม่ได้อยากซื้อใน Shopee จะ สั่ง ก็มีคนที่ขายหรือว่ารับ pre อยู่นะฮะเข้าไปดูในกลุ่มเอ่อ Power Lightning Collection Thailand ได้ในกลุ่มที่ พวกผมอยู่กันนะฮะก็จะมีคนรับ pre-order เรื่อยๆเนาะเหมือนวันนี้จะเพิ่งเห็นด้วยนะวันนี้วันที่ผมอัดคลิปนี่น่าจะเป็นวันเสาร์ ก็คิดว่าน่าจะลงเย็นนี้เลย เห็นเขาเพิ่งประกาศ restock ตัวนี้ไปนะครับผมใครสนใจไปไปซื้อได้เลยนะฮะลองดูในกลุ่มเนาะเช็คเครดิตกันนิดนึงแต่ส่วนมากคนที่ซื้อผมประจำเอ้ยผมซื้อประจำเนี่ยจะเป็นคุณวิน กับอ่ากับคุณท็อปนะครับผมสองคนนี้นะฮะอันนี้ผมการันตีให้ได้เลยเพราะผมซื้อประจำอยู่แล้วนะครับ สักครู่นะฮะ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะฮะก็จะจบตรงที่ว่า ไปซื้อได้นะครับผมตัวนี้สวยจริงๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะเก็บไปแล้วนะครับ เนี่ยมันสวยจริงๆอยู่ในแพ็คยังสวยเลยแกะเล่นก็สวยนะฮะเป็นตัวละครที่ ถ้าคุณชอบ Power Ranger ฉบับ ไอ้ comic เนี่ยตัวนี้ก็ควรจะซื้อไว้นะฮะสวยสวยมาก สำหรับวันนี้ Power Ranger Talk ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้นะฮะ อยากดูอะไรอยากให้ทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Power Ranger เนี่ยบอกมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดผมทำได้ผมจะทำให้นะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ